เครียดกังวลสงสัย และรู้สึกว่าความสำเร็จมันดูห่างไกลเหลือเกินนะคะ สาเหตุที่สำคัญหลักๆเลยนะคะ รู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ที่มีความรู้สึกว่าความสำเร็จดูห่างไกล และรู้สึกว่าตัวเองไม่สำเร็จไปถึงเป้าหมายสักทีนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าเราอะมัวแต่หมกมุ่นนะคะ อยู่กับผลลัพธ์ค่ะ เพราะเวลาที่เราหมกมุ่นอยู่กับผลลัพธ์นะคะ เราจะรู้สึกว่าทำไมมันมาไม่ถึงสักทีนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกไม่สนุกและคิดเยอะค่ะ เครียดนะคะว่าทำไมความสำเร็จเส้นทางมันช่างห่างไกลซะเหลือเกินนะคะ วิธีแก้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าคุณไม่อยากคิดเยอะ ไม่อยากเครียด ไม่อยากจิตตก ไม่อยากกังวล ไม่อยากสงสัยในเป้าหมายของคุณ คุณจะต้องกลับมาหมกมุ่นนะคะ และโฟกัสอยู่กับการลงมือทำและความสุขระหว่างการทำระหว่างการเดินทางนะคะ เพราะว่าถ้าเรามัวไปโฟกัสถึงสิ่งที่เราต้องการหรือผลลัพธ์นั้นนะคะ มันอาจจะยังไม่บังเกิดปรากฏแต่รู้อย่างแน่ชัดนะคะ ว่ายังไงมันก็เกิดแน่นอนนะคะ ขอเพียงแค่เราจงโฟกัสระหว่างทางที่เรากำลังเดินไปนะคะ และจงตอกย้ำกับตัวเองบ่อยๆว่าเรากำลังอยู่ในกระบวนการของความสำเร็จ เรากำลังได้รับความสำเร็จมาวันละเล็กวันละน้อยนะคะ เพราะจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเรามัวหมกมุ่นอยู่กับผลลัพธ์ที่เราต้องการให้มันปรากฏชัดเจนทันทีทันใดนั้น มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียด จิตตก กังวลสงสัยในความฝันเป้าหมายของตัวเองนะคะ เลิกหมกมุ่นกับการโฟกัสผลลัพธ์นะคะ และมาหมกมุ่นและพัฒนาตัวเองระหว่างการลงมือทำเป้าหมายดีกว่านะคะ และบอกกับตัวเองซ้ำๆบ่อยๆว่าความสำเร็จกำลังเดินทางและคืบคลานมาหาเราอย่างง่ายดายค่ะ มาแชร์ประสบการณ์ความสุขความสนุกระหว่างการลงมือทำเป้าหมายของคุณพร้อมๆกันนะคะ และรู้อย่างแน่ชัดนะคะว่าทุกเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ คุณสำเร็จได้อย่าง 100% ขอเพียงแค่คุณนะคะ มีความสุขระหว่างการลงมือทำค่ะ แล้วมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ